นายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์ระบุถึงกรณียาโมนูพิราเวียที่จะเป็นยาตัวแรกที่ใช้เฉพาะเจาะจงกับโรคโควิด -19 ว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการรอขึ้นทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาโดยคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในกลางเดือนตุลาคมนี้ซึ่งในประเทศไทยคาดว่าจะมีการขอขึ้นทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาภายในเดือนพฤศจิกายนนี้โดยที่ประเทศไทยขณะนี้ได้มีการทำเอกสารจองยาโมโนพิราเวียร์ล็อตแรกซึ่งจะสามารถใช้กับผู้ป่วยโควิดได้ประมาณ 200,000 คนทั้งนี้หากผลการศึกษาในระยะที่ 3 ประสบความสำเร็จจะมีการนำยาดังกล่าวมาใช้กับผู้ป่วยโควิด -19 ได้ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนหรือต้นเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งยาโมโนพิราเวียจะมีการนำมาใช้แทนยาฟาวิพิราเวียเนื่องจากในเรื่องของกลไกการออกฤทธิ์คล้ายกับตัวยาฟาวิพิราเวียคือการยับยั้งไวรัสเข้าสู่เซลล์ซึ่งผลการศึกษายาโมโนพิราเวียที่มีการทำออกมาในแต่ละระยะค่อนข้างที่จะชัดเจนโดยเฉพาะในระยะที่ 3 ที่มีการศึกษาทั้งการใช้ยาหลอกและยาจริงหากผลดีอาจจะมีประสิทธิภาพที่ชัดเจนกว่าการใช้ยาฟาวิพิราเวียโดยมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมาแทนที่ยาฟาวิพิราเวียในอนาคต โดยยาโมนูพิราเวียจะเฉพาะเจาะจงกับไวรัสที่ก่อโควิด -19 ซึ่งจะใช้จำนวน 40 เม็ด 5 วันต่อผู้ป่วย 1 คน เบื้องต้นจะใช้กับผู้ป่วยที่มีอาการน้อย ทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมการแพทย์ได้ระบุว่าขณะนี้เรื่องดังกล่าวอยู่ระหว่างการติดตามข้อมูลซึ่งยาโมโนพิราเวียยังอยู่ในระหว่างการศึกษาโดยยังไม่แน่ชัดว่าจะสามารถรักษาโรคโควิด -19 ได้ 100% หรือไม่ซึ่งจากการติดตามข้อมูลเบื้องต้นพบว่าผลการรักษาในกลุ่มผู้ที่มีอาการน้อยได้ผลดีใกล้เคียงกับยาฟาวิพิราเวีย